สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพรสอนคอมพิวเตอร์อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองค่ะ คุณครูได้ให้การบ้านไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า แปด แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง กันเลย เราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง หน้าที่ แปด นะคะ เปิดไปที่หน้าที่ แปด เรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ อ่า เรามาดูกันว่าโจทย์เขาให้ทำอะไรกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้ระบายสีลูกคิดนะคะ เขียนตัวเลขหรือตัวหนังสือแสดงจำนวนค่ะ อ่า คุณครูก็มีลูกคิดมาให้ใช่ไหมคะ เด็กๆดูจากตามในหนังสือใช่ไหม อ่ะ เราก็มาดูกัน เขาบอกว่าให้ระบายสีลูกคิดแล้วก็เขียนตัวเลข อ่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เลขมาก็คือ สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปด นั่นเองค่ะ เราจะมาระบายสีลูกคิดกันนะคะว่า แต่ละหน่วยเนี่ยเราจะระบายกี่อันกันค่ะ อ่ะ เรามาดูในหลักแรก หลักหน่วย เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะ หลักหน่วยมีค่าคือเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ แปด อ่า แปด เราก็มาระบายสีในลูกคิดของเราในหลักหน่วยกี่อันคะเด็กๆ แปด อันนั่นเองค่ะ อ่า เราก็ระบายสีไปเลย คุณครูระบายสีเหลือง เด็กๆระบายสีอะไรก็ได้นะคะ อ่า ระบายเต็มเลยค่ะ แปด อัน นับไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ต่อไป อ่า ขอโทษ อ่า ต่อไปค่ะ ในหลักต่อไปก็คือหลักสิบ หลักสิบ หลักต่อไปคือเลขอะไรคะเด็กๆ เลขศูนย์ อ่า เลขศูนย์มีค่าไหม ไม่มี ไม่มีเราก็ไม่ต้องระบายใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ไปดูที่หลักต่อไปเลย ก็คือหลักหน่วยนั่นเอง อ่า ขอโทษค่ะ ต่อไปนะคะก็ดูไปที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า หลักร้อยมีค่าเท่ากับเลข มีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ เลขสอง อ่า เลขสองเราก็เติมให้ระบายไปที่ลูกคิดหลักร้อยกันเลย เราก็ระบายไปสองลูกคิดนั่นเอง ต่อไปเราไปดูที่หลักพัน หลักพันคือเลขห้า เราระบายลูกคิดกี่ลูกคะ ห้าลูก อ่า เราก็ไประบายที่ลูกคิดในหลักพัน ก็ระบายไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าระบายให้ครบ เสร็จแล้วก็ไปดูหลักต่อไปก็คือหลักหมื่นอ่าหลักหมื่น คือเลขสามเราระบายลูกคิดที่หลักหมื่นกี่ลูกคะสามลูกอ่าระบายพร้อมกันเลยค่ะหนึ่ง สอง และก็สามอ่ะเสร็จแล้ว เราระบายสีลูกคิดเสร็จแล้ว มันจะมีส่วนที่ให้เราเติมใช่ไหมคะเด็กๆก็คือตัวเลขไทย เด็กๆเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะก็คือ สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปด อ่ะเขียนเลขไทยให้ถูกนะคะต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือ นี่เลยค่ะ สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปด ทันไหมคะเด็กๆอ่าถ้าทันแล้วเราไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่าถ้าใครทำได้นะคะก็ทำไปก่อนเลยนะคะหรือจะทำตามคุณครูไปเลยก็ได้ค่ะอ่ะข้อต่อไป เขา ให้อะไรมาเอ่ย อ่าเขาให้เป็นเลขไทยมาก็คือ ห้าหมื่นสี่พัน สี่พันเท่าไหร่คะสี่พันสามสิบสี่อ่าเขาเขียนเป็นเลขไทยมา เราก็ไประบายสีลูกคิดให้ถูกก่อนอ่าเรามาดูกัน หลักหน่วยเขาให้อะไรมา หลักหน่วยเขาให้อะไรมาคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวก่อนนะคะเมาส์ครูหายอ่าหลักหน่วยก็คือเลขสี่เราก็ไประบายลูกคิดที่หลักหน่วยกี่ลูกคะสี่ลูกค่ะอ่าระบายไปเลยหนึ่ง สอง สามและก็สี่ลูกทันไหมคะเด็กๆต่อไปอ่าหลักสิบ หลักสิบคือเลข สามเราก็ระบายลูกคิดที่หลักสิบกี่ลูกคะสามลูกนั่นเองไปเลยค่ะระบายกันเลย อ่าคุณครูระบายเสร็จแล้วเด็กๆระบายเสร็จยังคะต่อไปในหลักร้อย หลักร้อยอ่าหลักร้อยเป็นเลขอะไรคะเด็กๆตอบให้ครูฟังหน่อยก็คือเลข ศูนย์ ศูนย์มีค่าไหม ไม่มีไม่มีเราก็ต้องระบายไหมคะเด็กๆไม่ต้องระบายนะคะเราก็ข้ามไปเลยไปที่หลัก พันกันเลยค่ะหลักพันคือเลขอะไรคะเลขสี่เราต้องระบายลูกคิดที่หลักพันกี่ลูกคะสี่ลูกใช่ไหมคะอ่าเราก็ระบายเลยหนึ่ง สอง สามและก็สี่ลูกค่ะต่อไปหลักหมื่นคือเลขอะไรคะเด็กๆหลักหมื่นคือเลข ห้า นั่นเอง เราต้องไประบายลูกคิดที่หลักหมื่นกี่ลูกคะ ห้า ลูก ก็ระบายไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ระบายเสร็จยังคะเด็กๆ ต่อไปเราระบายสีลูกคิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครบแล้ว เราก็จะมาเติมสิ่งที่เขายังไม่ได้เติมมาให้เราในช่องว่างใช่ไหมคะ เราก็เติมไปก็คือตัวเลขฮินดูอาราบิก เด็กๆเขียนตามคุณครูเลยนะ ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันสามสิบสี่ แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันสามสิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่า ใครทำก่อนคุณครูดูด้วยนะคะว่าทำถูกหรือเปล่า ถ้าทำถูกก็ตบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปไปข้อต่อไปค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปเขาให้อะไรมา อ่า เขาให้เป็นตัวหนังสือมา เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด อีกรอบหนึ่งนะคะ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด อ่า ทันไหมคะเด็กๆ เราก็จะมาระบายในรูปคิดกันเลย ก็คือ อ่า มาดู หลักหน่วยก็คือ หนึ่ง อ่า หลักสิบมีไหมเอ่ย หลักสิบคือเท่าไหร่ สามสิบนั่นเอง ต่อไปหลักพันก็คือเท่าไหร่คะ หลักพันก็คือ เจ็ด อ่า ระบายไปเลยค่ะ ให้ครบเจ็ดอัน ต่อไป อ๋อ คุณครูขอโทษนะคะ หลักร้อย หลักร้อยก็คือเจ็ดร้อยนะ โอเค คุณครูขอโทษ อ้าว ต่อไปในหลักพัน หลักพันก็คือ ห้าพัน อ่า เสร็จแล้วหลักหมื่นก็คือ หก หมื่นนั่นเอง อ่า เสร็จแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เราก็จะมาเติมช่องว่างให้ครบ ก็คือตัวเลขฮินดูอาราบิกกับตัวนะตัวเลขไทยนะคะ อ่า เราก็มาเขียนไปพร้อมกันเลยก็คือ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง อ่า เขียนตัวเลขไทย เขียนให้สวยๆนะคะ อ่า เป็นไงบ้าง ทันคุณครูไหมคะ อ่า เสร็จแล้ว อ่า ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่ะข้อต่อไปเขาให้อะไรเรามาบ้าง อ่าเขาให้เป็นเลขฮินดูอาราบิกมา เราไประบายสีพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะเราก็ดูก่อนหลักหน่วยคือเลขเลขอะไร อ่าหลักหน่วยคือเลขศูนย์ ศูนย์มีค่าไหมไม่มีไม่มีแล้วเราจะต้องระบายไหมคะเด็กๆระบายไหมเอ่ยอ่าไม่ต้องระบายนะคะอ่ะเราก็ข้ามไป ต่อไปเรามาดูที่หลักสิบหลักสิบคือเลขอะไร เลขแปดเราก็ระบายสีลูกคิดในหลักสิบกี่ลูกคะแปดลูกอ่าเราก็มาระบายกันไปเลย สี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าเสร็จแล้วเราก็มาดูในหลักร้อย หลักร้อยคือเลขอะไร อ่าหลักร้อยคือเลขศูนย์อีกแล้วศูนย์มีค่าไหมไม่มีเราจะต้องทำยังไงเราก็ไม่ต้องระบายสีที่ลูกคิดในหลักร้อยเราก็ข้ามไปที่หลักพันกันเลยนะคะเด็กๆอ่าหลักพันคือเลข ศูนย์อีกแล้วศูนย์มีค่าไหมไม่มีแล้วจะต้องระบายไหมคะเด็กๆก็ไม่ต้องระบายเราก็ข้ามไปที่หลักหมื่นกันเลยหลักหมื่นคือเลขอะไรคะเลขเก้าเราก็ระบายสีลูกคิดในหลักหมื่นกี่ลูกคะเก้าลูกอ่าระบายเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมให้ครบนะคะอ่ะเขียนตัวเลขไทยให้ถูกต้องนะคะ แล้วตัวหนังสือ อ่า เก้าหมื่นแปดสิบนะคะเขียนให้ถูกนะคะเด็กๆ อ่าเป็นไงกันบ้าง ทำทันไหมคะ อันนี้คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง หน้าที่แปดนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปหน้าต่อไปกันเลย อ่า ต่อไปอันนี้เขาให้เลขอะไรมา อ้าวให้เป็นตัวหนังสือมาอีกแล้วก็คือ แปดหมื่นเก้าพัน ยี่สิบเก้า อ้าวสำหรับเด็กๆที่ ระบายสีลูกคิดไม่ถูกเราก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกหรือตัวเลขไทยก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รู้ว่ามันมีเลขอะไรบ้างอ่า อันนี้ก็คุณครูก็จะระบายสีลูกคิดให้ดูก่อนนะคะ อ่าอันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้าอ่าอันนี้ก็คือหลักหน่วยคือเก้า หลักสิบคือหนึ่ง สอง อ่า ยี่สิบเก้า หลักร้อยไม่มี เราก็ไปข้ามไปที่หลักพัน อ่า หลักพันคือเลขเก้า หลักหมื่นคือเลขแปด อ่า เราก็มาเขียนกันเลย เติมให้ถูกต้องนะคะ ก็คือ แปดหมื่นเก้าพันยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ เขียนถูกไหมคะเด็กๆ เขียนตัวเลขไทยให้ถูกด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไป ข้อแบบฝึกหัดต่อไป อ่า อ่ะ เด็กๆ เรามาเริ่มกันต่อ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะดูจากหนังสือก่อนนะคะ เด็กๆ เปิดหนังสือตามคุณครูนะ อ่ะ อันนี้หน้าที่เก้านะคะเด็กๆ หน้าที่เก้า เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน เขาให้เป็นอะไรมาคะเด็กๆ เขาให้เป็น ลูกคิดมา แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนเลขฮินดูอาราบิกเอง ตัวเลขไทยเอง แล้วก็ตัวหนังสือเอง เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย อ่ะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า เรามาดูที่หลักหน่วย เราจะมาเขียนเลขฮินดูอาราบิกก่อนนะคะ หลักหน่วยมีลูกคิดกี่อันคะเด็กๆ มีลูกคิดเพียงหนึ่งอัน หนึ่งอันเราก็เติมเลขหนึ่ง อ่า ได้เลขหนึ่ง หลักสิบมีกี่อันคะ หลักสิบมีสองลูกคิดใช่ไหมคะ หลักร้อยมีเท่าไหร่ มีสาม แล้วหลักพันล่ะ มีเท่าไหร่ เรามานับกันสิ หนึ่ง อ่า เรามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอัน แล้วหลักหมื่น มีไหมคะ มีลูกคิดไหม ไม่มี แสดงว่าข้อนี้มีแค่หลักพัน อ่ะ เรามาเขียนเลขฮินดูอาราบิกกัน ก็จะได้เป็น เก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า ตัวเลขไทยเขียนเลยค่ะ เก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เอาเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะเด็กๆ เขียนตามคุณครูนะ เก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เขียนทันไหมคะเด็กๆ อ่า ถ้าทันแล้ว ถ้าใครทำได้ ทำนำคุณครูไปก่อนได้เลยนะคะ อ่า ต่อไป ข้อต่อไปอ่ะ ข้อนี้มีลูกคิดกี่อันอ่ะหลักหน่วยมี นับไปพร้อมๆกันเลยโอ้มีเยอะมากเลย อ่ะหลักสิบมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์เราก็ ไม่ต้อง เขียนใช่ไหมคะอ่ะต่อไปหลักร้อยมีกี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูกคิดมีห้าลูกหลักพันมีกี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันหลักหมื่นมีหนึ่ง สอง สามอ่ะเราลองมาเขียนดูก็ได้เป็นสามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้า อ่าเขียนเป็นตัวเลขไทยให้ถูกนะคะ อ่าก็คือ สามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้า นั่นเองเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ สามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้า อ่าถ้าใครทำเสร็จแล้วปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ อ่าข้อต่อไป อ่ะนับไปพร้อมกันเลยหลักหน่วยมีแล้วสาม สี่ ห้า หลักสิบมีหนึ่ง สองอ่ะหลักร้อยไม่มีหลักพันไม่มีมีอยู่ที่หลักหมื่นเลยหลักหมื่นมีกี่อันนับทันไหมคะเด็กๆหลักหมื่นมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันอ่ะเราก็มาเขียนเป็นตัวเลขกันนะคะ อ่ะก็จะเขียนได้เป็นเจ็ดหมื่น ยี่สิบ ห้านั่นเองค่ะ เขียนเป็นเลขไทยให้ถูกนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะเจ็ดหมื่นยี่สิบ ห้า อ่า เด็กๆเขียนทันไหมคะ ค่อยๆดูนะคะถ้าใครไม่ทันก็สามารถ กรอวิดีโอกลับไปได้เลยนะคะ ไปข้อต่อไปกันค่ะ อ่ะข้อต่อไปเดี๋ยวคุณครูดูจากในหนังสือด้วยเดี๋ยวได้เด็กๆได้ทำตามทันนะคะอ่ะหลักหน่วยมีกี่อันลูกคิดมีกี่อันเอ่ย หลักหน่วยมีลูกคิดหนึ่ง สอง สามและก็สี่ หลักสิบมีหนึ่ง สอง สามหลักร้อยมีหนึ่ง สอง สาม สี่หลักพันมีลูกคิดกี่อันหนึ่ง สองหลักหมื่นละคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่เรามาเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกกันค่ะ ก็จะได้เป็น สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ อ่าแล้วก็มาเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ ก็คือ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เขียนทันไหมคะเด็กๆอ่าอันนี้เป็นตัวหนังสือก็คือ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่เขียนให้ถูกนะคะเด็กๆอ่า ไป ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง แล้ว เด็กๆทำทันไหมคะ ไปกันเลย อ่ะ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง เรามานับลูกคิดในหลักหน่วยมีกี่อัน อ่า มีกี่อันเด็กๆนับตามคุณครูไปเลย นับนำคุณครูก่อนก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักหน่วยมีเจ็ด หลักสิบมีไหมคะเด็กๆ ไม่มี เราก็ไปดูที่หลักร้อยกันเลยค่ะ หลักร้อยคือเลข หลักร้อยคือมีกี่อันเอ่ย อ่า เมาส์คุณครูหายไปไหนนะ มาแล้ว นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหลักพันมีไหม ไม่มี หลักหมื่นเรามีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าอัน เราจะเห็นว่าหลักพันและหลักสิบไม่มีลูกคิดเลย เราก็มาดูกันว่าเขาเขียนเป็นยังไง อ่ะ ก็เขียนออกมาเป็น เก้าหมื่นหกร้อยเจ็ด อ่า ถ้าใครทำก่อนหน้าคุณครูแล้วก็ลองตรวจทานดูนะคะ ว่าเด็กๆเขียนถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ เขียนเป็นหนังสือก็คือ เก้าหมื่นหกร้อยเจ็ด ทำทันไหมคะเด็กๆ อ่า วันนี้นะคะก็เป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง นะคะ หน้าที่ แปด แล้วก็หน้าที่ เก้า นั่นเองนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม กันต่อเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวไปดูกันคลิปที่ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย อย่าลืมทำกันบ้านนะคะ แล้วก็นำมาส่งให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ